สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องครับวันนี้มาอยู่กับผมเช่นเคยครับ จิ้นดั้มซิ่งครับฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สำหรับทุกคลิปที่ลงไปก็ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ เขาอาจจะมีเนื้อหาสาระมั่งไม่มีมั่งนะครับก็แล้วแต่ครับ ภาพภูมิอากาศพาไปนะครับวันนี้มาดูเจ้า แอล สี่สิบ เอ้ย ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ติด นี่กิโลหมกกินงานหมูครับก็ประมาณนี้แหละมาลอยมาคนเดียวนี่นี่นี่ นัวบองเอ็งแม่งเลยครับ ตอนนี้ก็ เอา แอล ห้าสิบ มาล่าครับโดย บรมอาจารย์เกากึกมาท่านหนึ่งครับ เป็นผู้มาช่วยดันนะ ให้ผมมาดันนี่ผมขับไม่เป็นหรอก บรมอาจารย์กี่โม มาเอบกินงานหมูประมาณ สองไร่กว่าๆครับ เกือบสามไร่นะครับ มาดูครับว่าจะเอาออกยังไง นี่ขนาดเซียนนะครับยังติดนะฮะ ถ้าไม่ใช่เซียนนี่ก็จบเฮเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจไว้วาง เจ้าเอคูเบต้าครับสอง ห้าศูนย์ทั้งสองคันครับมามามันจะดันกันยังไงครับมาติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้ มาดูครับ มือโปรกับมือไม่โปรครับจะดันกันเยอะๆคิด มาดูครับ มาดูครับมาดู นะครับปรมาจารย์นะครับเกากึกเลยขึ้นนะครับ เจ้าของรถเลยครับผมไม่กล้าขับรถของเขาหรอก มาให้กำลังใจก็พอครับ ว่าว่าแกจะดันเป็นไหมครับมาดูครับ จาก จากบรมาจารย์นะครับเกาเกมครับใส่เสื้อเหมือนกันละสีน้ำเงิน ทางนี้เซียนครับทางนี้ไม่เซียนครับมาดู มาดูแกจะดันยังไงครับโอ้โหดะเกียร์ครับ มาดูมาดูว่าแกจะไหวไหมงานนี้ โอ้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 ตะกี้โยเลยโอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นนะครับ ดูครับยังไงยังไง โอ้ยกเขาบอกให้ยก ยกผ่านครับโอ้ มาดูครับทางนี้ไม่ค่อยเซียนโอ้โหดังกุกเลย โอ้โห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 โอ้โอ้ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม โอ้ โอ้ขึ้นแล้ว ขึ้นก็เกือบ เหมือนกันนะครับคลิปนี้ขึ้นแล้วครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมนะครับ นี่ก็มาดูการถอยเก็บอันนี้ แกยังไม่เซียนนะครับดูกึกกึกกักกักนะครับมาดู ระวังขาเนอะตุ้มตามระวังขานะระวังขาเก็บเอาไอ้ไอ้นั่นฟาดเลยนะ จึงจึงระวังจึงแต่พาไว้ให้ เสร็จแล้วครับโอ้ง่ายเหมือนกันนะครับสำหรับคนไม่เคยดันก็จะยากนิดนึงครับ ขึ้นเลยครับผม โอ้งานหมูไอ้กินงานหมูครับ โอ้ระวังติดเนอระวังติดเนออาจารย์ โอ้ อันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่แกได้มาขับรถไถนะครับเคยขับแต่ปิกอัพนะครับ มีรถเป็นเจ้าของตัวเองแต่ แกไม่ค่อยได้ขับนะครับ เขาไม่ค่อยให้แกขับนะครับ ลูกหลานเป็นห่วงครับ วันนี้ก็ได้มาดัน เอส พี ครับ ห้าสิบ เอส พี ครับ ซึ่งไม่มีคนขับครับแกก็เลยมาช่วย ลูกหลานนะครับติด ไปแล้วครับ น้ำใจครับ ไปแล้ว โอ้ระวังเนอะระวังเนอะตุ้มตามขับให้แกหน่อยว่าเออ แกยังไม่ถนัดนะครับกุกกุกกักกัก อาจจะติดนะครับไปทางนู้นนู่นนู่นนู่น ทีนี้จะชมยาวๆเลยไปแล้ว มาดันให้ลูกหลานนะครับนี่ติด โอ้โหโหโหถ้าแกขับนี่มีสิทธิ์จมนะครับไปแล้วไปแล้วครับ มาชมต่อกันเลยครับไปแล้ว อ๋อเรียบร้อยอีก เรียบร้อยไหมโอ้เกือบเกือบเกือบ โอ้โหเกือบเกือบยุบมียุบมียุบนะครับ เอาแล้วเอาแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ดึงขึ้นแล้วก็มาดูการไถต่อเลยนะครับ เมื่อกี้ติดตลกใบอ่ะพอห้อง นี่มาดู แอล ห้าสิบ หนึ่งแปด เอส พี ครับ เพิ่งออกได้หกเดือนนะครับคันนี้ มาดูการไถ แบบ เนียบๆกันเจ้าระเบียบครับคันนี้เจ้าระเบียบมาก ต้องเป๊ะนะครับการไถการวางเกมนะครับนี่ วันนี้แอบมากินงานหมูครับติดตลกกระเบยครับ เจ็บตลกตะเบยคนเดียวครับ ติดสะควายครับน้อยๆแต่มีประสิทธิภาพในการให้ทำรถไถติดได้นะครับ อย่าว่าเป็นเล่นนะครับเห็นเห็นแต่ลุมมันนอนเล่นขี้โคลนนะครับ อานุภาพนี่สามารถให้รถคันนี้ติดได้นะครับ อานุภาพร้ายแรงแบบ เห็นแต่มันนอนเล่นขี้ตมนี่อันตรายมากๆนะครับ สะควายครับตลกกระเบยแบบ มาดูชมกันเลยครับเรายังเอายังไงครับอันนี้ นี่จะพามาชมต่อเลยครับ จากที่รถ ติดแล้วก็มาดูการไถของ ตุ้มตาม ตามดัมซิ่งครับโอ้ไม่กล้าไปที่ที่เก่าครับ มาลุ้นกันว่าจะกล้าลงไหม กล้าไหม ไม่กล้าครับอ้อมครับอ้อม อ้อมตะเลาะกระเบยครับสำคัญนะตะเลาะกระเบยเย้เย้ ไม่กล้าลงครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ที่นี้ก่อนเดี๋ยวมาชมตามไทยครับ จากคลิปต่อไปครับคลิปนี้เขาปิดเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมาดูการไถครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม